น่ารักฟินจริง โอ้ ไปค่อยสิพวกเธอ กวนเล็กกวนตีนะดูสิ <laughs> เอเลี่ยน ก็ล้มหรอก ดูดูดู ดูกลัว ตัวเล็กดื้อนะดูสิ มิกกี้เอเลี่ยน ดูดู โอ้ยอะไรเนี่ยดูดูน่ารักจริง ทำท่านี่ฟินตลอด <laughs> อ๋อ หนึ่งชั่วโมงแล้วบ๊ายบาย ชูชู มิกกี้ มิกกี้